สามหนึ่งสอง เสียงไม่พอนะจ๊ะที่พูดนี่มีนัยยะอะไรไหมครับ
ผมผมพูดผมพูดความจริงอ่ะ
ฮะ
ข้อเท็จจริงนะ
ฮะแสดงว่า
ว่าสามหนึ่งสองนะจ๊ะ
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วอ่ะผมก็แค่แค่ให้ฟังว่าอ้าวอย่างนั้นเราก็รู้แล้วเขามีสามร้อยสิบสองนะฮะ
ฮะ ครับอืม
อ๋อถ้าถ้างั้นขอถามใน
ใช่ไหมครับถ้า
ค่ะเชิญเชิญต่อเลยค่ะคุณชัยวุฒิค่ะ
ก็ก็เหมือนว่ามีสามร้อยสิบสองก็ต้องต้องเวลาโหวตโหวตวัน อาทิตย์หน้าใช่ไหมครับก็ต้อง
ค่ะ
ก็ต้องไปหามาให้ครบสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับซึ่งกระบวนการที่เขาจะไปรวบรวมเสียงมาได้ก็เป็นเรื่องที่ พรรคร่วมทั้งแปดพรรคก็ต้องไปหาวิธีเอานะครับมันเป็นการจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องเป็นการหาเสียงให้พอ
อืมฮะมีมีใครส่งตัวแทนมาประสานกับพลังประชารัฐไหมจากฟากฝั่งแปดพรรคว่าที่ร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับมีไหม
ช่วยโหวตให้หน่อยมีไหมคะ
เออมาโหวตให้หน่อย
ไม่ทราบกันครับไม่ไม่น่ามีครับ
มีใครมีใครมาคุยกับคุณชัยวุฒิบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีกับผมไม่มีอยู่แล้วครับ
อ๋อไม่มีใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแล้วมีโอกาสแค่ไหนคะที่พลังประชารัฐจะเสนอชื่อแข่งโหวตนายกคะ
ครับครับ
อืม
อืมตอนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องนี้ยังไม่มีมติหรือมีแนวทางเรื่องนี้นะครับ เพียงแต่ว่าโดยโดย
ครับ
แหม
โดยหลักการของการโหวตเลือกนายกมันก็จะมีสองแบบเนี่ยก็คือหนึ่งเสนอชื่อสมมติว่าเสนอชื่อเอ่อคนเดียวใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะมีการ ก็คือเห็นก็สมาชิกก็จะลงมติเห็นชอบไม่เห็นชอบเห็นชอบเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกก็ได้เป็นนายก
ครับ
แต่อีกแนวทางที่สองก็คือเสนอแข่งกันเลยเสนอ
ยังไม่มีการคุยเลยเหรอ
อืม
แข่งกันมีเสนอชื่อสองคนนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็โหวตแข่งกันไปเลย
ฮะเพราะฉะนั้นต้องคุยกันก่อนสมมติว่าคุยกันแล้วได้ข้อสรุปว่าจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรของฝากฝั่งนี้ก็อาจจะเสนอไปในแนวทางเดียวกันที่เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงอาจโหวตให้พลเอกประวิตรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับอันนี้คือการพูดคุยกันก็มีสองแนวทางแต่ยังไม่มีข้อสรุปนะฮะผมพูดให้ฟังในในเชิง
ฮะ
อ๋อ
ซีนาริโอว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
ครับ
ค่ะ
นั่นเองครับแต่ว่ายังไม่มีข้อสรุปนะครับ
เออ เคยได้คุยกับบิ๊กป้อมเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อ๋อก็คุยกันในในในหารือในในวงเล็กนะครับคุยกันการเมืองมันสำคัญช่วงนี้ก็คุยกันตลอดเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นการการวิเคราะห์สถานการณ์ประเมินสถานการณ์ต่างๆเนี่ยไม่ได้มี
อืม
ครับ
ข้อสรุปอะไรนะครับ
ค่ะคิด
ก็ ก็อย่าอย่าเพิ่งไปคาดเดาอะไรแล้วกันนะครับ
ครับ
โอ้โหมันไม่คาดเดามันก็ยากเหมือนกันนะคุณชัยวุฒิเออหลายๆคนเขาก็
อีกแปดวันแล้วคุณชัยวุฒิเราก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นเออ
ถามแล้วก็มองเรื่องนี้วิเคราะห์ข้ามช็อตรัฐบาลชุดต่อไป
เออ
ฮะ
ใช่ไหม
ก็คาดเดาได้แต่ว่ามันไม่มีข้อยังมันยังไม่ได้ข้อสรุปเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการที่สมาชิกแต่ละคนก็ต้องตัดสินใจใช่ไหมครับทุกคนก็มีมีวุฒิภาวะมีอุดมการณ์มีความเชื่อมีความคิดที่แตกต่างกันนะก็ต้องมาคุยกัน
เข้าใจค่ะ เข้าใจ อ่า นี่แหละ ก็เลยอยากฟังความเชื่อของคุณชัยวุฒินะคะว่าอย่างตอนนี้เขาก็พูดกันเยอะนะโอกาสมีแค่ไหนที่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยคะความเชื่อของคุณชัยวุฒิเป็นยังไงคะ
เพราะด้วยหลักการมันทำงานไม่ได้อยู่แล้วครับรัฐบาลที่มีสสในสภา ไม่ถึงกึ่งหนึ่งเนี่ยพอพอพอเพราะว่ายังไงรัฐบาลก็ต้องต้องทำงานร่วมสส
ค่ะ
ในการผ่านกฎหมายผ่านงบประมาณใช่ไหมครับมีกระบวนการตรวจสอบโดยสภาถ้าเสียงมันมันไม่ถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็ทำงานไม่ได้หรอกครับ
ครับ
แปลว่า
รัฐธรรมนูญเขาออกแบบไว้อย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ตีเป็นศูนย์ไหมคะไม่น่าเกิดไหมคะถ้าถ้าถ้าบอกแบบนี้
คือถ้าจะเป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นเสียงข้างมากแหละครับ
ครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกอาจจะดูเหมือนน้อย ถ้าวันหนึ่งจะกลับมาเป็นรัฐบาลต้องมีเสียงข้างมาก ต้องมีใครจากฟากฝั่งนั้นมารวมกับเราเท่านั้น เราถึงจะกลับไปเป็นรัฐบาลได้
อันนี้อาจารย์วิษณุหรือเปล่าคะ
ผมผมว่าผมว่าผมว่าให้ดีมันน่าจะมากก่อนวันที่โหวตนะ วันที่โหวตเป็นนายกมันต้องมากเลยถ้าไปมากทีหลังมันก็ดูจะมันก็มันก็เสี่ยงนะมันก็ทำงานยาก
ครับ เออ ฮะ ครับ เพราะฉะนั้นถามถามโดยส่วนตัวยังมีโอกาสไหมครับ เพราะว่ารอบนี้เท่าที่ทราบคุณชัยวุฒิก็ไม่ได้เป็นสสด้วย ก็เลยอยากรู้ว่ายังมีความหวังไหมครับว่าพลังประชารัฐจะมีโอกาสได้ร่วมรัฐบาลหรือเป็นรัฐบาล
ผมตอบไม่ได้แล้วครับมันยังมันยังไม่มีความชัดเจนหลายอย่างนะครับเพราะมันสมาชิกแต่ละคนอย่างที่ผมกล่าวเขาก็มีมีแนวคิดมีแนวทางการทำงานที่แตกต่างกันอ่ะก็
ครับ
ทั้งแต่ละพรรคทั้งสวแต่ละคนเขาก็ก็คงยังเดาใจไม่ออกนะครับว่าจะโหวตเป็นยังไง
ครับ แล้วเท่าเท่าที่ดูสวแต่ละท่านทิศทางตอนนี้ คิดว่านะครับจะมีสวโหวตให้ทางฝากฝั่งว่าที่แปดพรรคร่วมรัฐบาลบ้างไหมครับ
ผมผมต้องมีบ้างแหละครับ
อืม น่าจะมีบ้าง
ก็คงต้องมีบ้างแต่ว่ามากน้อยเท่าไหร่ผมผมประเมินไม่ได้นะครับ
ค่ะ